เห็นความสำเร็จของเล็กในวันนี้ เชื่อไหมคะว่าเล็กเป็นแค่กรรมกรก่อสร้างมาก่อน เล็กกัญญารัตน์ เกตุพิบูลย์ค่ะ เป็นคนจังหวัดโคราชนะคะ ตอนเด็กๆ มีโอกาสได้เรียนหนังสือจบเพียงชั้นป.6 เท่านั้นเองค่ะ ปัจจุบันเล็กทำธุรกิจ Success More Being จำกัดมหาชนนะคะ และรับรายได้ต่อเดือนมากกว่า 1,400,000 บาทต่อเดือนค่ะ แรงบันดาลใจที่ทำให้เล็กมีวันนี้ก็คือครอบครัวที่อยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ รายได้ที่มากขึ้นนะ สามารถดูแลครอบครัวได้มากขึ้นเลย อิสรภาพเวลา และเล็กจะพูดว่าเงินค่ะ สามารถซื้อความสุขได้จริงๆค่ะ เล็กสามารถที่จะมีรถนะคะเอาผาดนะคะ1คัน และรถเบนซ์อีก 4 ล้านบาทอีก 1 คันค่ะ สามารถซื้อบ้านให้แม่ได้เกือบ 10 ล้านบาท และปัจจุบันซื้อคอนโดส่วนตัวนะคะ มากกว่า 5 ล้านบาทค่ะ ก็มีโอกาสได้ท่องเที่ยวฟรีกับธุรกิจ Success More ปีละ 3 ครั้งนะคะ ก็เดินทางรอบโลกมาแล้วมากกว่า 20 ประเทศแล้วค่ะ เวลาว่างชอบช้อปปิ้งค่ะ <laughs> Success More คือเครื่องมือที่เปลี่ยนชีวิตนะคะ หลังจากที่เล็กได้รับโอกาสนี้แล้ว เรียนรู้พัฒนาตนในระบบ SLA Connect และอยากจะส่งมอบโอกาส Success More ค่ะ เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนและยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ให้เหมือนกับเล็กในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ โอกาส Success More Being จำกัดมหาชนคือคำตอบค่ะ